สวัสดีนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็นี่ครับคู่นี้เป็น ปลากัดป่ามหาชัยนะครับ ชุดแรกของเราที่เราจะเอาลงมาเพาะพันธุ์นะครับ สำหรับปลากัดป่ามหาชัยนะครับในตัวเมียครับ ไข่แน่นๆเลย พร้อมแล้วตัวเมียพร้อมแล้ว พร้อมผสมพันธุ์แล้วเป็นมหาชัยน้ำเงินนะครับผม คู่แรกของเราครับผม วันนี้เราก็จะเอาลงบ่อเพาะนะครับ ลงบ่อเพาะพันธุ์นะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่ ดูตัวผู้เราอย่างสวยนะครับผมตัวผู้เรา สีสันสวยงามครับผม ตัวเมียก็สวยไม่แพ้กันครับเราก็จะเอาลงบ่อเพาะวันนี้นะครับผม กล้องไม่โฟกัสโอเคครับไงไปดูตอนเอาลงบ่อเพาะแล้วกันครับผม ไปดูกันครับ นี่ครับสำหรับบ่อเพาะเรานะครับ เราก็จะใส่พืชน้ำ เป็นดอกจอกแค่นี้พอ จะลองใส่ไม่ต้องวันงวดนี้จะไม่ใส่ เอ่อ อะไรนะผักบุ้ง จะมีแค่นี้ก็มีลายแดงที่เราให้ไว้นะครับลายแดงเราก็จะปล่อยตอนเช้าๆเลย นี่ เช้าๆแจ่มๆเลยประมาณสักแปดโมงนะครับแปดโมงเช้า ปล่อยได้หมดครับ นี่พ่อพันธุ์ของเราแม่พันธุ์ของเราเดี๋ยวตักก่อน ตักพ่อพันธุ์กัน จ้วงพ่อพันธุ์ขึ้นมาเอาไม่ได้อีก พ่อพันธุ์เราก็เป็นปลาหนุ่มนะครับประมาณสี่เดือนถึงห้าเดือนนะครับ ปึ๊บลงไปเรียบร้อยพ่อพันธุ์ ของเรา มาเอาแม่พันธุ์ก่อน เป็นสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวเราจะหาสีอื่นมาสีเขียวสีนาคมานะครับ ต่อไปเราก็จะหาสีอื่นมานะครับ ตักยากนี่ตัวเมีย สีน้ำเงิน ไปลงไปเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยากันนะครับเขาว่าเขาจะเป็นยังไงเขาก็จะ ยังไม่คุ้นชินกับพื้นที่บ่อนะครับ พื้นที่บ่อเพาะพันธุ์ของเขานะครับแล้วเขาก็จะสำรวจก่อน ลายแดงเราก็มีเพียงพอนะครับให้เพียงพอไปเลย จุกๆไปเลย นี่เขาลงลงบ่อแล้วเขาก็จะนิ่งๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ตัวผู้ของเรามัน อายุยังน้อยยังคึกคักอยู่นะครับไม่ได้แก่มากนะครับ สำหรับของเราสำหรับบ่อเพาะพันธุ์ของเรา จริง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  เนี่ยตัวผู้ตัวเมียของเรา ไม่ไล่จีบกันเลย นี่ตัวผู้กินลายแดงนะครับทีนี้ ไล่สวบลายแดงแล้ว ไล่กินลายแดงแล้วตัวผู้ของเรา สีสวยมากนะครับตัวผู้ตัวนี้นี่นี่นี่ มาไล่ผ่านตัวเมียแล้วทีนี้ สีที่ว่าสวยมากครับ ปลาชุดนี้นะครับ ผมได้มาจาก พี่บ้าน บ้านประกัดโคราชบ้านเอกนะครับอยู่โคราชนะครับที่แบ่งแกมานะครับ นี่นี่ตัวเมียเข้ามาหาตัวผู้แล้วนะครับผมนี่ เข้ามา จีบกันแล้ว เข้ามาจีบกันแล้วเข้ามาจีบกันแล้วนะครับ ก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ประมาณสักสองวันนะครับผม แล้วก็ไม่ค่อยมาเช็คกันว่า เขาได้ไข่หรือยังเขารัดกันหรือยังนะครับผม สองวันแล้วค่อยจะมาเช็คกันนะครับผม มหาชัยน้ำเงินโอเคครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ครับมหาชัยนะครับมหาชัยน้ำเงินนะครับ ยังไงผมก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ